สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาษาญี่ปุ่นวันนี้จิตแจ่มใสวันนี้ขอเสนอตอน 形容動詞นะครับ เคโยก็คือ 形容詞คำคุณศัพท์เนาะ 動詞ก็เป็นคำกริยานะครับ ญี่ปุ่นเขาจะมีตัวหนึ่งที่เป็น 形容動詞นะครับ ก็คือกรรมไม่ใช่ คำกริยาคุณศัพท์นั่นเองนะครับ หรือหลายๆคนชอบบอกว่ามันก็คือ คำคุณศัพท์นั่นแหละ แต่เป็นรูปนะเกโยชินะครับคำคุณศัพท์นะ หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าดะเกโยชิคำคุณศัพท์ดะนะครับ แต่เราจะสอนทั้งหมดในคลิปเดียวเนาะ ลุยเคโยโดชินะครับ มันก็คือนิยามนะครับ物事の様子やありさまを表す言葉นะครับ ก็คือเหมือนกันกับเคโยชิมันก็คือเหตุการณ์นะครับโมโนโกโตะก็คือเหตุการณ์โยสึสภาพอาริสมะสภาพที่มันเป็นอารวสึสื่อออกมาหรือแสดงออกมาโคโตบะหรือคำพูด มันก็คือคำพูดที่แสดงออกมาให้เรารับรู้ได้ถึงสภาพที่เป็นอยู่หรือสภาพของมันหรือเหตุการณ์นั่นเองนะครับ ดังนั้นหลักๆเนี่ยเราต้องดูที่รูปภาพว่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ญี่ปุ่นเขาเรียกว่ายังไง เนาะดังนั้นเนี่ยการเรียนภาษาญี่ปุ่นประกอบกับรูปภาพสำคัญมาก เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราจะมองว่ามันต้องแปลตรงๆให้ถูกต้องมันไม่เสมอไปนะ บางทีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแปลตรงๆก็ได้นะครับ ขอให้เราสื่อสารกันเข้าใจก็พอนะครับ ดังนั้นเนี่ยการท่องจำมันเหนื่อย การจำแบบสตอรี่ง่ายกว่านะครับ ให้ดูที่รูปภาพแล้วก็ออกเสียงอย่างถูกต้องตามเรานะครับ ลุย สภาพนี้เลยนะครับ ผู้หญิงยกมือนะครับ ให้หยุดนะครับ แล้วก็ข้ามถนนอย่างปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าอันเซง อันเซงนะครับคันจิก็จะเป็นตัวแบบนี้ครับ ตัวนี้คืออัน ตัวนี้คือเซงนะครับ อักษรที่อยู่ข้างล่างตัวนี้เนี่ยก็คือผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเนี่ยอยู่ใน สถานที่ที่ปกป้องนะครับ แล้วก็มีคน ที่เป็นกษัตริย์อยู่ข้างๆนะครับ ดังนั้น ปลอดภัยแน่นอนนะครับอันเซนนะครับ ความหมายของคันจิตัวนี้เนาะ ไปดูกันว่า คำคุณศัพท์เนี่ยมันจะแปลงเป็นอะไรได้บ้าง เขาบอกว่าเยอะมากนะครับ ค่อยๆจำกันเนาะลุยตัวแรกนะเกโยชิก็คือ ลงท้ายด้วยนะนะครับ ก็คืออันเซงแล้วก็นะ นะครับ อันเซนนะ มันก็จะกลายเป็น จุดๆๆที่ปลอดภัยนะครับความหมายของจุดๆๆตรงนี้เนี่ยก็คือเราต้องใส่คำศัพท์เข้าไปครับว่าอะไรที่ปลอดภัยเช่น อันเซนนะคุรุมะ คุรุมะแปลว่ารถก็จะกลายเป็นรถยนต์ที่ปลอดภัยนะครับอันเซนนะ กักโก ก็จะกลายเป็นโรงเรียนที่ปลอดภัยนะครับอันเซนนะ ชิโงโตะชิโงโตะแปลว่างานก็จะกลายเป็นงานที่ปลอดภัยนะครับอันนี้คือวิธีการใช้นะครับอันเซนนะแล้วก็ต่อด้วยว่าอะไรที่ปลอดภัย เนาะเพื่อนๆก็สามารถ เพิ่มคำข้างหลังนะได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นนักเกโยชิคำคุณศัพท์นะเนาะต่อไป มันสามารถที่จะต่อแบบนี้ได้ด้วยครับ นะโทกิ นะครับก็คือเอาคำว่านะโทกิเนี่ยนะโทกิตัวนี้นะครับมาต่อกับคำว่าอันเซงเลยนะครับก็จะกลายเป็นอันเซนนาโทกิ อันเซนนาโทกิตอนที่ปลอดภัยโทกิเนี่ยแปลว่าเวลาหรือตอนนะครับตอนที่ปลอดภัยก็อันเซนนาโทกิ นะครับความหมายของโทกิก็คือทั้งตอนทั้งเวลาทั้ง timing ทั้งไทม์ไลน์นะครับและมันก็เป็นตอนที่ปลอดภัยช่วงเวลาที่ปลอดภัย หรือว่าระยะเวลาที่มันมีความปลอดภัยเป็นต้น นะครับต่อ นาราบะ เอาคำว่านาราบะมาต่อท้ายอันเซง นะครับนาราบะก็จะกลายเป็นอันเซนนาราบะ นะครับคำว่านาราบะเนี่ยมันเป็นหนึ่งคำช่วยเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับคำคุณศัพท์นะนะครับแยกเนาะมันไม่เหมือนกับตัวนะกับนะโทกินะครับอันเซนนาราบะก็จะกลายเป็นถ้าปลอดภัยก็จุดจุดจุด แสดงว่าหลังนาราบะเราก็ต้องมีใส่คำพูดเข้าไปนะครับเช่นถ้าปลอดภัย ฉันจะกลับบ้านก็จะกลายเป็นอันเซนนาราบะเยนิไคริมัสเป็นต้นถ้าปลอดภัยก็ จุดจุดจุดนะครับต่อ นี่อันนี้จะเป็น รูปดะ นะครับคลิปวิดีโอครั้งก่อนมีการสอนไปแล้วนะครับว่าลงท้ายด้วยดะเนี่ยมันก็คือเดสึแต่ดะจะไม่สุภาพนะครับเดสึจะสุภาพกว่านะครับก็จะเป็นอันเซนดะ ก็คือปลอดภัยครับปลอดภัยค่ะแต่ดะมันไม่สุภาพไงเราต้องเปลี่ยนเป็นอันเซนเดส อันเซนเดสนะครับก็คือปลอดภัยครับปลอดภัยค่ะ นะครับต่อ ดาโร อันเซนดาโรนะครับประกอบด้วยดะโลอุ อันเซนดาโร น่าจะปลอดภัยแสดงว่าไอ้ตัวดาโรนี้ก็คือน่าจะนั่นเองนะครับ คือภาษาญี่ปุ่นที่เป็นสีแดงๆกับภาษาไทยสีแดงๆเนี่ยมันก็คือเอาความหมายมาแปลงอะเนาะอันเซนดาโรน่าจะปลอดภัยโอเคไหมต่อนะ ลงท้ายด้วยดัตตะ นะครับเสียงแยกก็คือดัตตะก็จะกลายเป็นอันเซนดัตตะ อันเซนดัตตะ เคยปลอดภัยมาก่อน แสดงว่าตัวดัตตะก็คือเคยจุดจุดจุด มาก่อน นะครับ แสดงว่าเราใส่อะไรข้างหน้าดัตตะมันก็จะกลายเป็นเคย มาก่อนโอเคไหมต่อนะ นินารุหรือนินาริมัสึนะครับนินารุจะเป็นรูปไม่สุภาพนะ ถ้าจะให้สุภาพต้องเป็นนินาริมัสึ นะครับก็จะกลายเป็นอันเซนินารุจะปลอดภัยนะครับจะปลอดภัยแสดงว่าตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยอนาคตมันจะปลอดภัยคือความหมายของนินารุแต่มันไม่สุภาพไงเราก็ต้องพูดว่าอันเซนินาริมัสึ ก็จะกลายเป็นจะปลอดภัยครับจะปลอดภัยค่ะ นะต่อนะ สุดท้ายบอกแล้ววันนี้เยอะ <laughs> สอนทีเดียวไงเราจะได้จำคำศัพท์ทีเดียวเนาะสุดท้ายก็จะเป็น อันเซนต่อด้วยเดไน เสียงแยกก็คือเดนาอิหรือ รูปสุภาพก็คือเดวะไน ก็จะเป็นเดวะนาอินะครับอันเซนเดไน ไม่ได้ปลอดภัย อันเซนเดวะไนไม่ได้ปลอดภัยนะครับ ถ้าให้เป็นสุภาพก็เดวะไนนะครับอันเซนเดวะไน ไม่ได้ปลอดภัย โอเคนี่แหละครับจะเป็นรูปแบบที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้โอเคไหมงั้น เริ่มลุยกันเลยเริ่มต้นนะครับคำว่าปลอดภัยภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าอันเซงนะครับ เริ่มจากตัวนี้เลยอันเซนนะจุดจุดจุดก็จะกลายเป็นจุดจุดจุดที่ปลอดภัย อันเซนนะโทกิตอนที่ปลอดภัยอันเซนนาราบะถ้าปลอดภัยก็จุดจุดจุด อันเซนดะอันเซนเดสึปลอดภัยครับปลอดภัยค่ะ อันเซนดาโรน่าจะปลอดภัยอันเซนดัตตะ เคยปลอดภัยมาก่อน อันเซนนินารุอันเซนนินาริมัสึจะปลอดภัย อันเซนเดไน อันเซนเดวะไน ไม่ได้ปลอดภัยโอเคลุยต่อเลยนะ ต่ออันตรายหรือเสี่ยงให้ดูรูปภาพนี้นะครับเราจะเก็ตเลยว่า อันตรายหรือเสี่ยงคือแบบนี้เลยนะครับเด็กออกมาเตะบอลอันตรายเนาะเสี่ยงด้วยนะครับภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าคิเคน คิเค็งนะครับเสียงแยกก็คือคิเค็งคิเค็งนะครับคันจิจะเขียนแบบนี้นะครับคิเค็งนะครับเขียน2ตัวเนาะป้าย ถ้าเป็นรูปนะก็จะกลายเป็นคิเค็งนะจุดจุดจุด จุดจุดจุดที่อันตรายนะครับ คิเค็งนะโทกิ ตอนที่อันตราย คิเค็งนาราบะ ถ้าอันตรายก็ คิเค็งดะคิเค็งเดสึ อันตรายครับอันตรายค่ะ คิเค็งดาโร น่าจะอันตราย คิเค็งดัตตะ เคยอันตรายมาก่อน คิเค็งนินารุคิเค็งนินาริมัสึ จะอันตรายครับจะอันตรายค่ะ คิเค็งเดไนคิเค็งเดวะไนไม่ได้อันตรายครับไม่ได้อันตรายค่ะ โอเคต่อนะครับ ดูรูปนี้เลยเนี่ยเด็กน้อยจะถูกฉีดคือไม่อยากโดนแน่ๆก็คือรู้สึกแย่ไม่เอาไม่ยอมอารมณ์แบบนี้นะครับอารมณ์แบบนี้เนี่ยภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าอิยะ อิยะ นะครับเสียงแยกก็คืออิยะ นะครับก็คือไม่เอาไม่ยอม หรือรู้สึกแย่คันจิจะเขียนแบบนี้ครับอิยะนะครับก็จะมีคันจิเป็นตัวผู้หญิงแบบนี้แล้วก็เป็นจึ๊ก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  นั่นแหละ ต่อ โอเครูปนะนะครับอิยะนะจุดจุดจุดก็จะกลายเป็นจุดจุดจุดที่รู้สึกแย่นะครับเช่นอิยะนะคุรุมะก็จะเป็นรถยนต์ที่เรารู้สึกแย่ ประมาณนี้ นาโทกิ อิยะนาโทกิ ตอนที่รู้สึกแย่นะครับ นาราบะ อิยะนาราบะ ถ้ารู้สึกแย่ก็จุดจุดจุด ดะ เดสึ อิยะดะ อิยะเดสึไม่เอาไม่ยอมครับค่ะ ดาโร อิยะดาโร น่าจะรู้สึกแย่ น่าจะไม่อยากเอาน่าจะไม่อยากยอม ดัตตะ อิยะดัตตะ เคยรู้สึกแย่มาก่อน นินารุ นินาริมัสึ อิยะนินารุอิยะนินาริมัสึ จะรู้สึกแย่ครับค่ะ でないではない嫌でない嫌ではないไม่ได้รู้สึกแย่ ต่อนะ หลากหลายต่างๆนานานะครับ คือตามรูปนี้เลยครับมันมีหลากหลาย นะครับรูปทรงหลากหลายสีมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะครับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยถ้ากรณีที่หลากหลายชนิดหลากหลายบุคลิกหลากหลายทิศหลากหลายทางหลากหลายคนหลากหลายเสียงหลากหลายแนวคิดอะไรก็ตามที่ภาษาไทยพูดว่าหลากหลายเนี่ย ญี่ปุ่นเขาพูดแค่4คำครับก็คืออิโรอิโร อิโรอิโรเขียนว่าอิโรอิโรดังนั้นเนี่ยความหมายมันหลากหลายจริงๆนะครับยกตัวอย่างเช่น ต่างคนต่างเดินทางไปต่างจังหวัด ต่างที่ต่างถิ่นก็อิโรอิโรจบเลย นะครับดังนั้นเข้าใจนิดนึงว่าคำว่าอิโรอิโรเนี่ยความหมายมันกว้างมากนะครับก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์นะครับคันจิเขียนแบบนี้ครับสี คันจิตัวนี้คืออิโรที่แปลว่าสีครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวซ้ำนะครับเป็นอิโรอิโร ก็คือหลากสีหลากหลายอารมณ์ประมาณนี้เนาะป้ายรูปนะ อิโรอิโรนะจุดจุดจุดก็จะกลายเป็นจุดจุดจุดที่หลากหลาย นาโทกิ อิโรอิโรนาโทกิก็ตอนที่หลากหลายนะครับ นาราบะ อิโรอิโรนาราบะ ถ้าหลากหลายก็จุดจุดจุด ดะ เดสึ อิโรอิโรดะ อิโรอิโรเดสึก็หลากหลายครับหลากหลายค่ะ ดาโร อิโรอิโรดาโร น่าจะหลากหลาย ดัตตะ อิโรอิโรดัตตะ เคยหลากหลายมาก่อนคือเขาอยากจะบอกว่าหลายเรื่องนะครับมีเรื่องอะไรผ่านมาเยอะหลากหลายเรื่องที่เกิดขึ้นแต่พอดีว่า เนาะมันต้องจินตนาการนิดนึง <laughs> แต่นี่คือแปลตรงๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับที่เหลือก็คือแล้วแต่ว่าเราจะแปลยังไงให้กับเข้ากับสถานการณ์นะครับนินารุ นินาริมัสึ อิโรอิโรนินารุก็จะหลากหลาย เดไน เดวะไน อิโรอิโรเดไนอิโรอิโรเดวะไนไม่ได้หลากหลาย ต่อไปครับเหมือนกันไม่แตกต่างนะครับ ก็จะใช้คำว่าโอนาจิ โอนาจินะครับโทษทีอันนี้พิมพ์ผิดช่วงนี้พิมพ์ผิดบ่อยมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพิ่งทำเมื่อกี้ <laughs> งานยุ่ง ลุย โอนาจิความหมายก็คือมันเหมือนอิโรอิโรนะครับมันแปลได้เยอะมากคำนี้ก็คือเช่นตัวเนี้ยเหมือนกันคล้ายกันลักษณะเดียวกันสีเดียวกันรูปทรงเดียวกันอะไรแบบเนี้ยพวกเดียวกันเหมือนกันไม่ต่างกันอะไรเงี้ยเขาใช้คำว่าโอนาจิหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าโอนาจิแปลว่าเหมือนกันหมดไม่เสมอไปนะเราต้องเข้าใจที่มาที่ไปเนาะลักษณะแบบนี้คือโอนาจินะครับดังนั้นเนี่ยมันแปลได้หลากหลายมากขอบอกนะครับอย่าไปยึดติดกับคำแปลตัวเดียวเนาะ ลุย สิ่งที่ต้องบอกก่อนก็คือโอนาจินี้ไม่สามารถเป็นรูปนะได้นะครับเหตุผลเพราะอะไรเพราะตรงนี้มันเป็นฮิรางานะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นคันจิ2ตัวใช่ไหมแล้วจิ นะครับ ตัวจิตัวนี้เนี่ย มันก็คือ ji มันลงท้ายโดยสระอิครับ แสดงว่าไอ้ตัวคำนี้เนี่ย มันเป็น คำคุณศัพท์อิ ในตัวซึ่งมันไม่สามารถใช้คำคุณศัพท์ซ้อนกัน2ตัวได้เช่นเราจะเป็นโอนาจินะอย่างเงี้ย มันจะขัดกันนะครับสองตัวเนี้ยมันจะขัดกันโอนาจินะ ไปต่อไม่ได้ นะครับ ดังนั้น ถ้ากรณีที่เป็นโอนาจินะครับเรา ไม่แนะนำให้ ใช้นะมาใส่โอนาจินะจะแปลกๆเคืองๆมากเลย นะครับดังนั้นระมัดระวังเนาะ มันก็คือ อิเคโยชิอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ดังนั้น ตัวนะโทกิเนี่ยเราต้องตัดนะเกโยชิออกไปเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นคำช่วยแต่โทกิ มันก็คือคำศัพท์นะครับดังนั้น โอนาจิโทกิ นะครับสามารถใช้ได้นะ ก็จะกลายเป็นโอนาจิโทกิตัดนะออกนะครับเพราะมันจิมันทำหน้าที่ของมันอยู่แล้ว โอนาจิโทกิก็จะเป็นตอนที่เหมือนกันตอนเดียวกันตอนที่ไม่แตกต่างกัน ต่อ นาราบะ โอนาจินาราบะถ้าเหมือนกันก็จุดจุดจุด โอนาจิดะโอนาจิเดสึ เหมือนกันครับเหมือนกันค่ะ โอนาจิดาโร่ น่าจะเหมือนกัน โอนาจิดัตตะ เคยเหมือนกันมาก่อน โอนาจินินารุโอนาจินินาริมัสึจะเหมือนกัน โอนาจิเดไน โอนาจิเดวะไนไม่ได้เหมือนกัน มา ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับต่อไป ลักษณะแบบนี้ <laughs> ยากอีกแล้ว ก็คือเป็นไงครับ มันไม่มีความเหมือนกันเลย สีตัวเนี้ย ก็คือ แยกออกจากกันแตกต่างแตกแยก เป็นไงล่ะ ให้จำเป็นรูปภาพนะครับลักษณะแบบนี้แหละ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าบาลาบาระ บาลาบาระ นะครับก็คือบาละบาละนั่นเองนะครับ ตอนเขียนจะเขียนเป็นคาตาคานะแบบนี้นะครับบาละบาละนะครับ ซึ่งมันสามารถต่อตัวนะตรงนี้ได้อยู่แล้วเพราะว่า ละเป็นสระอะถูกไหมฮะมันไม่ใช่สระอีอะเนาะก็ใส่เป็นนะเกโยชิต่อได้เลยนะครับซึ่งก็จะกลายเป็นบาลาบาลานะจุดจุดจุดก็จุดจุดจุดที่แยกออกจากกันนะครับ บาลาบาลานะโอ้ย <laughs> สีเทามันมาบาลาบาลานะโทกิ นะครับก็จะเป็นตอนที่แยกออกจากกัน บาลาบาลานาลาบะ ถ้าแยกออกจากกันก็ บาลาบาลาดะบาลาบาลาเดสึ แยกออกจากกันครับแยกออกจากกันค่ะ บาลาบาลาดาโล น่าจะแยกออกจากกัน บาลาบาลาดัตตะ เคยแยกออกจากกันมาก่อน บาลาบาลานินารุบาลาบาลานินาริมัสึจะแยกออกจากกัน บาลาบาลาเดไน บาลาบาลาเดวะไน ไม่ได้แยกออกจากกัน ยากไหมยากไหม ไปต่อนะ ต่อไป <laughs> ถามว่ายากไหม ง่าย <laughs> ง่ายแบบนี้ง่ายเอาสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมมาประกอบเป็นบ้าน ง่ายภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าคันตัน คันตัน นะครับก็คือคันตัน นั่นเองนะครับคันจิจะเขียนแบบนี้คัน ตัน นะครับความหมายก็คือไอ้ตัวสองตัวเนี้ย มันคือคนครับเนี่ยมีคนอยู่สองคน <laughs> แล้วตัวนี้เนี่ยคือประตู นะครับก็คือประตูเมืองอะไรอย่างเงี้ย แล้วอันนี้เนี่ยเดี่ยว อารมณ์ประมาณว่าศัตรูบุกเข้ามา คนเดียว แบบนี้ แล้วก็มีเหงื่อไหลแย่แล้วฝั่งนู้นหน้าประตูมีศัตรูสองตัวเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตายแน่กำจัดได้ง่ายๆเพราะสองลมหนึ่งดังนั้นมันก็เลยเป็นคันตันง่าย ลึกซึ้ง <laughs> เห็นไหมบอกแล้วคันจิมันต้องเรียนเป็นสตอรี่นะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อมีคนสองคนตรงนี้อันนี้เป็นประตูเมืองศัตรูตัวคนเดียวเนี่ยหัวเทียมกระเทียมรีบเนี่ย จะมาสู้อะไรกับสองคนนี้ง่าย ง่ายๆจัดการได้ง่ายๆเลยนี่แหละครับเทคนิคการจำคันจิของพี่ริว <laughs> เดี๋ยวจะมีหมวดสอนคันจิทีหลังนะครับเราก็เอาเบสิกไปก่อนลุย รูปนะคันตันนะจุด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 ที่ง่าย คันตันนะโทกิโอ้ยนะหายโทษทีครับ คันตันนะโทกิตอนที่ง่าย คันตันนาระบะถ้าง่ายก็ คันตันดะ คันตันเดสึง่ายครับง่ายค่ะ คันตันดาโร่น่าจะง่าย คันตันดัตตะเคยง่ายมาก่อน คันตันนินารุคันตันนินานิมัสึจะง่าย คันตันเดไนคันตันเดวะไนไม่ได้ง่าย ลุย เมื่อกี้ง่ายแล้วต่อไปเจอพวกนี้เป็นไง ซับซ้อน นะครับหรือสับสน อันนี้ความหมายมันจะปนกันอยู่2อันนะครับ ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าฟุกุซัสึ ฟุกุซัสึนะครับก็คือฟุกุซัสึนั่นเองนะครับคันจิจะเขียนแบบนี้ นะครับถ้าอธิบายตัวคันจิเนี่ยมันจะยาว นะครับเดี๋ยวว่างๆ ตอนสอนคันจิเดี๋ยวอธิบายให้ว่าทำไมเราถึงจำคันจิได้หมดนะครับมันมีเทคนิคอยู่อะเนาะ มารูปนะฟุกุซัสึนะ จุดๆที่ซับซ้อน ฟุกุซัสึนะโทกินะหายทุกตัวเลยเนี่ยโทษทีครับ ฟุกุซัสึนะโทกิ เพราะว่ามันไม่ได้มีเสียงอีอะเนาะ ฟุกุซัสึนะโทกิคือตอนที่ซับซ้อน ฟุกุซัสึนะระบะถ้าซับซ้อนก็ ฟุกุซัสึดะฟุกุซัสึเดสซับซ้อนครับซับซ้อนค่ะ ฟุกุซัสึดาโร่น่าจะซับซ้อน ฟุกุซัสึดัตตะเคยซับซ้อนมาก่อน ฟุกุซัสึนินารุฟุกุซัสึนินาริมัสึจะซับซ้อน ฟุกุซัสึเดไนฟุกุซัสึเดวะไนไม่ได้ซับซ้อน จบแล้ว ยากละสิท่าวันนี้คือเข้าใจว่ายากเราก็เลยเอามาแค่8ข้อมั้งไม่ถึง10ข้อนะครับจริงๆมันมีอีกหลายข้อแหละแต่จะแยกเป็นสัก3 part ก็แล้วกันนะครับวันนี้ part 1พรุ่งนี้ part 2อีกเมื่อรืนนี้ก็เป็น part 3ก็จะจบ part ตัวข้อนี้กันพอดีนะครับโอเคฝากเพื่อนๆนะครับเหมือนเดิมนะครับกดถูกใจแล้วก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับจะได้มีเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าว่างๆก็ข้ามไปที่ YouTube นะครับกดถูกใจ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับบ๊ายบาย